สวัสดีครับน้องๆคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวันนี้พี่อ่านนะครับจาก SCG ได้มาพบกับน้องๆในวันนี้นะครับก็เราจะมีเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆจาก SCG นะก็จะมีเทคนิคการเขียนเรซูเม่ยังไงนะครับให้โดนใจเตะตา HR ของบริษัทต่างๆนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังมองหางาน แล้วก็กำลังเขียนเรซูเม่ของตัวเองอยู่นะครับ
สำหรับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกของการทำงานนะครับผมอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญหลังจากที่เราค้นหาตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือการเตรียมในเรื่องของเรซูเม่นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิคของการเขียนเรซูเม่ให้น้องๆได้ทราบกันเรซูเม่ที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรนะครับผมสิ่งแรกที่น้องต้องเตรียมก็คือเรื่องของรูปภาพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรูปภาพเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ในเรซูเม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะใส่เนี่ยเราควรจะต้องเลือกรูปภาพที่เหมาะสมกับตำแหน่งงาน แล้วก็บริษัทที่เราไปสมัคร มันก็จะมีรูปภาพบางรูปภาพที่อาจจะแฟชั่นเกินไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดู อาจจะไม่เหมาะสมในบางกรณีหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องดูถึงความเหมาะสมของตำแหน่งงานแล้วก็บริษัทที่เราไปสมัครอีกทีหนึ่งส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ personal information นะครับหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของน้องๆ ข้อมูลส่วนตัวประกอบด้วยอะไรบ้าง แน่นอนสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ contact บางทีเนี่ย recruiter หรือว่าพี่ๆ HR เนี่ยพอดูตัว resume ดูโปรไฟล์ของน้องเนี่ยแล้วสนใจในโปรไฟล์มากๆนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดต่อน้องได้อย่างไร เพราะว่าน้องอาจจะลืมในเรื่องของเบอร์โทรหรืออีเมลที่จะสามารถติดต่อน้องๆได้ ก็อาจจะทำให้น้องๆเนี่ยพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตออกไป ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของข้อมูลของการศึกษา อันนี้อาจจะต้องลงรายละเอียดนิดหนึ่งสมมุติว่าถ้าน้องเนี่ย จบปริญญาตรีสาขาอะไรนะครับคณะอะไรหรือลงในเรื่องของ GPA เกรดเฉลี่ยสะสมเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่บางบริษัทเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องของ criteria เบื้องต้นในการ คัดเลือกคัดกรองพนักงานนะครับก็ถ้าใส่ตัวรายละเอียดข้อมูลให้ครบถ้วนเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับตัวน้องเอง แล้วก็ตัวบริษัทที่เขาจะสามารถทำงานต่อได้ง่ายขึ้นด้วย หรือบางคนเนี่ยถ้ามีในเรื่องของ Senior Project อาจจะใส่เรื่องของหัวข้อหรือว่ารายละเอียด summary คร่าวๆว่าใน Senior Project นั้นเนี่ยเราทำเรื่องอะไรบ้าง เพื่อให้ทาง HR หรือทาง Recruiter เนี่ยเขาเข้าใจว่าเราเนี่ยมีความถนัดมีความเหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นๆ หรือไม่เพิ่มเติม อีกส่วนหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราจบไปแล้วทำงานไปแล้วระยะหนึ่งนะครับเราอาจจะใส่ในเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มเติมนะครับเช่นทำงานอยู่ที่บริษัทไหนตำแหน่งงานอะไร แล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบในการทำงานของเราในตำแหน่งนั้นเนี่ย scope ไปที่เนื้องานด้านไหนนะครับอาจจะใส่ในรายละเอียดของเนื้องานให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับก็ช่วยตัวเราเองด้วย แล้วก็ช่วยตัวบริษัทนั้นเนี่ยในการพินิจวิเคราะห์ว่าความเหมาะสมของเรากับตัว matching ตำแหน่งงานนั้นเนี่ยมันเหมาะสมกันหรือไม่ ก็จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น อีกส่วนหนึ่งในกรณีที่สมมุติว่าเรายังเรียนไม่จบ หรือว่าจบแล้วแต่ว่ายังไม่มีงานทำนะครับเราอาจจะใส่ในเรื่องของกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือว่ากิจกรรมที่เราทำตอนที่ยังเรียนอยู่นะครับเช่น บางคนอาจจะเป็นนายกสโมแล้วก็ใส่ลงไป หรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นแบบกิจกรรมอื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัย เช่น สนใจในเรื่องของสตาร์ทอัพสนใจในเรื่องของการประกวดการลงทุนต่างๆ การออกแบบแผนการตลาดเนี้ยแล้วก็ ไปเข้าร่วมกับสมาคมหรืออีเวนต์ต่างๆ ข้างนอกเนี่ยครับผมก็สามารถใส่ในจุดนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวน้องเองที่ทำให้บริษัทเขาเห็นว่าเรามีความสนใจเรื่องไหนแล้วมี skill เพิ่มเติมในเรื่องไหน อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของแผนของการอบรม แล้วก็ทักษะความสามารถที่จำเป็นกับการทำงานหรือการสมัครงานในตำแหน่งงานนั้น ยกตัวอย่างเช่น บางตำแหน่งงานเนี่ยจะมีเรื่องของการเขียนโปรแกรม หรือการใช้ภาษาการใช้โปรแกรมที่เฉพาะเจาะจงนะครับ เช่นบางอย่างเขาอาจจะ require เรื่องของโปรแกรมภาษาในการเขียนโปรแกรม Python PHP Java เนี่ยครับผมเราอาจจะต้องดูความถนัดของตัวเองนะครับว่าเราถนัดด้านไหน และใส่ skill ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยลงไป ซึ่ง skill ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมหรือความสัมพันธ์กันกับตำแหน่งงานที่เราไปสมัครหรือไปสัมภาษณ์ด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของ reference จริง ๆ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับก็คือบุคคลอ้างอิง ในกรณีเนี่ยก็คือทางบริษัทหรือว่าทาง HR เนี่ยต้องการที่จะติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอ้างอิงตัวข้อมูลว่าเราใส่ไปอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงอย่างไรนะครับก็สามารถใส่ตัวบุคคลอ้างอิงลงไปในเรซูเม่ได้ แต่ว่ามี trick นิดหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะใส่ใครลงไปใน reference ของเราเนี่ยอาจจะต้องกระซิบบอกพี่ๆคนนั้นนิดหนึ่งว่าขออนุญาตใส่ชื่อเป็นบุคคลอ้างอิง แล้วก็ contact เป็นบุคคลอ้างอิงสำหรับให้กรณีเผื่อสำหรับว่าบริษัทอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของเรา นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับในการที่จะทำให้เรซูเม่ของน้องๆและการสมัครงานของน้องๆเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น สิ่งแรกก็คือเรื่องของ format ในการทำเรซูเม่สิ่งที่แนะนำก็คืออยากจะให้ format เนี่ยเป็น PDF นะครับเพื่อป้องกันการแก้ไข หรือในกรณีที่บางทีซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยกับซอฟต์แวร์ของ HR ในบริษัทต่างๆเนี่ยอาจจะคนละเวอร์ชันกันมันจะทำให้เกิดอาการที่แบบฟอนต์ดิ้นได้ อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของ file name ในการเซฟตัวไฟล์ PDF resume ของเรานะครับถ้าเซฟเลยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของชื่อนามสกุลของเรานะครับก็จะดูเหมาะสมแล้วก็เรียบร้อยดีด้วย ในกรณีที่เราจะส่งตัวเรซูเม่ส่งอีเมลนะครับไปยังบริษัทต่างๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือชื่ออีเมลของน้องๆนะครับหรือชื่อในอีเมล ถ้าสมมุติว่าตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นเนี่ยชื่ออีเมลมันอาจจะหวือหวานิดนึงใช่ไหมครับอาจจะต้องลองเปลี่ยนอีเมลหรือชื่ออีเมลเนี่ยให้ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนเดิมเลย safe safe ก็คือชื่อนามสกุลของน้องๆนั่นเองแล้วก็ในการส่งอีเมลไปหาบริษัทต่างๆ เพื่อสมัครงานเนี่ยต้องพยายามส่งทีละบริษัทอย่าพยายามแบบ CC ทีเดียวพร้อมกันทุก ๆ บริษัทนะครับหรือว่าถ้าต้องการส่งทีเดียวจริงๆเนี่ยอาจจะใช้ในช่องทางของ BCC สำหรับน้องๆที่ฟังแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีไอเดียในการทำเรซูเม่ของตัวเองนะครับหรือยังไม่มี format เรซูเม่ในใจทาง SCG เนี่ยก็มีฟังก์ชันงานหนึ่งนะครับในการที่จะให้น้องๆเนี่ยสามารถคิดค้นหรือว่าประดิษฐ์เป็น DIY เรซูเม่ของตัวเองนะครับโดยน้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นฟังก์ชันนี้ได้ใน Line Official ของทาง SCG Career นะครับโดย @SCG Career หรือสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเทคนิคการทำเรซูเม่ที่พวกเราเนี่ยมาบอกน้องๆว่าจะเตรียมตัวเรซูเม่ยังไงนะครับให้เรซูเม่ของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
SCG Passion for Better.